ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพามาดูรายละเอียดเชิงลึกของ Mitsubishi Triton L200 รุ่นใหม่ ปี 2026 รถกระบะที่สร้างชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความอเนกประสงค์สำหรับปี 2026 นี้ Mitsubishi ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น และในรีวิวนี้เราจะพามาดูทั้งดีไซน์ภายนอกความสะดวกสบาย และฟีเจอร์ ภายในประสิทธิภาพ การขับขี่ ทั้งบนถนนและเส้นทางทุรกันดารรวมไปถึงรายละเอียดด้านราคา เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย Triton L200 ใหม่ มาพร้อมบุคลิก ที่ดูดุดัน และบึกบึนกว่าเดิมด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดดีไซน์คมเข้ม และฝากระโปรงที่มีเส้นสายชัดเจนทำให้ภาพรวมดูกว้าง และมั่นคงมากขึ้นด้านข้างมา พร้อมซุ้มล้อที่บึกบึน ระยะยกสูงขึ้นเล็กน้อย และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ที่ผสมผสานความดุดันกับความทันสมัยส่วนด้านท้ายประตูท้ายได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟท้ายเลดและกระบะที่แข็งแรงทนทานรองรับการบรรทุกหนักได้ดียิ่งขึ้นเห็นได้ชัดว่ามิตซูบิชิตั้งใจทำให้กระบะ รุ่นนี้ดูแกร่งสมกับสมรรถนะ ภายในห้องโดยสาร Triton L200 ปี 2026 เน้นไปที่ความสบาย และเทคโนโลยีแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความใช้งานจริงเป็นหลักแผงคอนโซลออกแบบใหม่ ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ใช้วัสดุสัมผัสนุ่ม และจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบจุดเด่นอยู่ที่หน้าจออินโฟเทนรุ่นใหม่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมจอแสดงข้อมูลผู้ขับที่คมชัดรุ่นสูงสุด มาพร้อมเบาะหนังระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน และช่อง USB-C เพิ่มความสะดวกเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะในการขับทางไกลเบ ท้าหลังยังมีพื้นที่วางขามากขึ้นทำให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Triton L200 ยังคงเป็นจุดเด่น รุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.4 ลิตรปรับปรุงใหม่ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ การส่งกำลังทำได้ราบรื่นมีกำลังแรงบิดเหลือเฟือสำหรับลากจูง และลุยออฟโรดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD ของ Mitsubishi ยังคงเป็นจุดขายมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบรองรับทั้งโคลนทรายกรวดและเส้นทางขรุขระได้มั่นใจช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ เพื่อความนุ่มนวลในการขับแต่ยังคงแข็งแกร่งสำหรับงานบรรทุกหรือวิ่งทางไกล ส่วนเรื่องราคา Triton L200 ยังคงทำได้ดีในตลาดรถกระบะขนาดกลาง โดยรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 1.1 ล้านบาท ขณะที่รุ่นสูงสุดซึ่งมาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงเบาะหนัง และแพ็กเกจออฟโรดราคาอาจแต่ประมาณ 1.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นสมดุลที่ดีระหว่างความคุ้มค่า และสมรรถนะนี่คือเหตุผลว่าทำไม Triton L200 ถึงยังคงได้รับความนิยมทั่วโลก โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton L200 ปี 2026 กำลังจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครก็ตามที่มองหารถกระบะที่ไว้ใจได้แข็งแรงแต่ยังคงมีความสะดวกสบาย และสไตล์ร่วมสมัย หากคุณต้องการรถที่ลุยได้ทุกสถานการณ์แต่ก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายรุ่นนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด